โอ้ยอีกดอกนึงอยู่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาเห็ดอยู่นี่ก่อน ผู้ขาคือบ่ได้เอามีดมานะเพิ่นโอ้ยพี่ อีกสองดอกอยู่พี่ โอ้ยเอาขี่ก้อนดอก จังไปหา ได้สามดอกพี่น้องเอ้ยย่างมาแจนี่ บ่หาหยังมาเคลียร์เนี่ยวะ ย่างไปหายายดาก่อน
นี่หมู่นึงพัน ใส่ ถ้าถ่ายอารมณ์นี่เป็นอย่างเต้
โอ้ยเหยียบเห็ดซะบ่เนาะพี่น้องเอ้ย อืออือ พี่พี่
อันนี้เป็นตะเกียบค่ะเอ้ยที่ถ่ายทั้งนี้นะตัวนี้ที่อุบาทเนี่ย
คุณเอาไปหาน้ำยาขึ้นค่ะ
โอ้ย เห็ดปวกรอบค่ำพี่น้องเอ้ย
รุ่นนี้รุ่นนี้ นี่ถึงไทยซับมา
พูดนะทางนี้เพิ่นก็เห็นพูดนะพูดนะ พูดนะซุบลุบซุบลิบอยู่พี่น้องเอ้ย
งูนี่ ในเงาไม้ก็เต็มเลยเด้อในเงาไม้เด้อ
เป็นตาสะออนพูดนะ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  ข่อยหาบ่ได้เอามีดเข้ามาเนาะ
เป็นอย่างจะมาเอามา
อย่างมาจะทำ
ย่างมา
ออกก็คือหมูเลยนี่
ดึงเอา
โอ้มันคนละคนขี้ดินก็ไม่ได้ดาวจ้ะ
ไม่ต้องมืออื่น
มื้อเช้าบ่มีไผฮู้ดอกคันบ่บอกคน
บ่ฮู้เศร้าแล้วเด็กมาก็มาตรงไหนนี่
ให้หลับให้นอนเนี่ย
มานอนเลยติ
เด็กมาก็มาหรอกเดี๋ยว
เฮียเลยเด้อ คือบ่ฮ้อนแล้วเขาจักมือก็
อันนั้นก็ทิ่มเห็ดบ่ถึกแต่กระตาได้บัดนี้
ว่ามันเห็นมาเห็นอะไรมั้ย เราแล้วหนูไม่
โอ้โอ้กระตาขวบ
เฮ็ดเฮ็ดรอบค่ำ
โอ้ยดอกเห็ดหั่นนะเคลียร์ตัวที่แผนเพิ่นนี่ก็ได้
เหี้ยแต่เดี๋ยวนี้เห็นอยู่
นี่ดอกเพิ่น พูดน่ะ
เอาเฮ็ดอย่างนี้เยอะนะ
หั่นน่ะหั่นน่ะน้ำตีนหั่นน่ะเห็นบ่ ดอกน้อยก็เอาขึ้นมา อ้าว
แล้วจึงเอามานี่
มันบานบ่แห้งแล้ว
แล้วจึงเข้ามาเลย
บ่มันบานบ่แห้งเราต้องเอา
บอก
คันบ่บานคือบ่เอาคือสิเป็นหยัง
ที่ท่านละคนได้ดาวก็มี ที่ท่านละคนก็มีเลย
มันให้มันส่งไปนี่
เออ
บ่เห็นดอกเห็ดบาน
เออแล้วดอกเฮ็ดบัดนี้โอ้ยบ่เอาหมอเบ็ดมาอยู่ในหม่องนี้เขาละคนเนาะ
มันมืดแล้วบัดนี้
ตายซื่อๆบัดนี้ เฮ็ดพวกเอาหม่องนี้ เห็นบ่ อืม เล็กกำหนึ่งหมองนี้ อืม มาถึงนี่กันเลยเลย